สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกๆสัปดาห์เช่นเคย หลังจากที่นักเตะไทยในต่างแดนได้โชว์ผลงานลงสนามกันไปทุกคนเป็นที่เรียบร้อยว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนั้นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของประเทศเบลเยียมกันก่อน ในศึกจูบิเลโปรลีกของเบลเยียม นัดที่ 4 ของฤดูกาลในเกมที่เอชลูเวนนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เคิลบรูซซึ่งนัดนี้เฮดโค้ชของทีมอย่างทางด้านของออสการ์กาเซียกุนซือของเอชลูเวนยังคงตัดสินใจเลือกที่จะลองนักเตะที่ทีมเพิ่งเสริมตัวเข้ามาใหม่ลงเล่นอย่างเช่นเคยทำให้ในเกมนี้เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ต่อเนื่องไปเกมที่ 2 ติดต่อกันเช่นเดียวกับนักเตะที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอย่างทางด้านของนาชอนเอนซิงกิรวมถึงมาเนเอลโอซีโฟที่ทำไปแล้ว1แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ก็ถูก drop ไม่มีชื่อทั้งหมดเกมนี้เป็นเซอร์เคิลบรูซนั้นขึ้นนำก่อนจากเควินเดนกี้ดาวซัลโวของทีมและเจ้าของดาวซัลโวในศึกจูบิเลโปรลีกเบลเยียมเมื่อซีซั่นที่แล้วโหม่งประตูจากจังหวะเตะมุมส่งทีมออกนำไปก่อนในนาทีที่ 16 หลังจากนั้นลูเวนมาตามตีเสมอได้จากลูกชาร์จจ่อของยูเซฟมาซีดเดอะแบกของทีมในนาทีที่ 37 ต่อมาในครึ่งเวลาหลังออสการ์กิลแบ็คขวาตัวใหม่ของทีมมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปทำให้ลูเวนนั้นเหลือตัวผู้เล่น 10 คนในนาทีที่ 62 หลังจากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้จบเกมเอชลูเวนที่ตัวน้อยกว่าเสมอกับเซอร์เคิลบรูซไปด้วยสกอร์1-1 ทำให้ลูเวนนั้นแข่ง 4 นัดยังไร้พ่ายมี 6 คะแนนจากการชนะ 1 นัดและเสมอ 3 นัดแฟนบอลชาวไทยหลายๆคนคงกังวลว่าเจ้าแบงค์ไม่มีชื่อมา 2 นัดแล้วต่อไปนี้เจ้าตัวจะรับโอกาสอีกเมื่อไหร่ผมคิดว่าในนัดหน้าถ้าเจ้าตัวฝึกซ้อมได้ดีและสามารถทำให้ตัวของโค้ชออสการ์กาเซียนั้นกลับมาไว้ใจได้เกมนัดหน้าก็มีโอกาสกลับมามีชื่อเลยเนื่องจากในเกมนัดนี้ในเกมที่พบกับทางด้านของเซอร์เคิลบรูซนั้นออสการ์กิลโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปทำให้โดนแบนแน่นอนแล้ว 1 คนในเกมนัดหน้าโดยอัตโนมัติรวมถึงในช่วงท้ายเกมมิคาเอลบีรอนศูนย์หน้าตัวใหม่ที่ลูเวนเพิ่งไปเสริมทัพเข้ามาถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 58 แต่ว่าเจ้าตัวนั้นลงเล่นไปเพียงแค่ 20 นาที ในนาทีที่ 78 เจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออก ต้องเช็คดูอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเขา และฟิตพอที่จะลงสนามในเกมนัดหน้าหรือไม่ ถ้าเกิดว่าตัวของบีรอนนั้นไม่พร้อม พื้นที่ตัวผู้เล่นของลูเวนก็จะหายไป 2 คนทันที ตรงนี้แหละมันจะเป็นโอกาสของเจ้าแบงค์ในการกลับมาคืนสนามอีกครั้งหนึ่งในรอบ 3 เกม เรามาเอาใจช่วยเจ้าแบงค์ให้ได้กลับมามีโอกาสลงสนามในเกมนัดหน้ากันนะครับผม สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของเอชลูเวนนั้นจะต้องบุกไปเยือนทีมฟอร์มแรงอย่างทางด้านของเวสเตอร์โลในคืนวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม เวลา 23:15 น.ตามเวลาประเทศไทย ต่อไปเรามาพูดถึงลูกโซ่กันบ้าง หลังจากที่ในซีซั่นนี้นั้นเจ้าตัวยังคงอยู่กับ OB โอเดนเซ่สู้ศึกลีกรองของเดนมาร์กเพื่อพาทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้ภายในปีเดียว แน่นอนว่า OB นั้นที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะมา 4 นัดรวด เก็บ 12 แต้มเต็มรั้งจ่าฝูงของตารางทำให้ในเกมนัดนี้นั้นทีม OB ยังคงไว้ใจให้เจ้าลูกโซ่แบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปเกมที่ 5 นัดติดต่อกันในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดิม ในเกมที่พบกับ B93 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เรามาพูดถึง detail เกมคู่นี้กัน เกมนี้ทีมเยือน OB ยังคงเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองทำเกมรุกใส่เจ้าบ้านตลอด และมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากบอนเด้นาทีที่ 13 หลังจากนั้นเจ้าลูกโซ่ก็มาแผลงฤทธิ์มาทำ2แอสซิสต์จากจังหวะขึ้นเกมทางฝั่งซ้าย เติมเกมเข้าไปสุดเส้น แล้วเปิด cut back ไปให้กับเฟนเกอร์ ได้ยิงในนาทีที่ 20 และเปิดในลักษณะเดียวกันให้กับทางด้านของโอวูซู ยิงนาทีที่ 23 ช่วยให้ OB นั้นนำห่างถึง0-3 ก่อนที่เจ้าบ้านนั้นจะมายิงตีตื้นขึ้นมาจากเคเมนเซนนาทีที่ 56 ช่วงเวลาที่เหลือทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบเกม OB โอเดนเซ่บุกไปเอาชนะ B93 ไปด้วยสกอร์1-3 ส่งทีม OB นั้นเก็บชัยชนะ 5 นัดรวด เก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนนเต็มรั้งจ่าฝูงของศึกลีกรองของเดนมาร์กไปแบบหล่อๆ และเป็นทีมเดียวของลีกที่ชนะรวดทั้ง 5 นัด ส่วนผลงานของลูกโซ่ในเกมนัดนี้นั้นเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทำไป 2 แอสซิสต์และลงเล่นเต็มเกม 90 นาที ซึ่งเขานั้นได้คะแนนความสามารถในเกมนี้ไปมากถึง 8.6 คะแนน พร้อมกับได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้อีกด้วยโดยในเกมนัดถัดไปของโอบีโอเดนเซ่นั้นจะต้องเล่นในเกมลีกรองของเดนมาร์กในนัดที่ 6 ของฤดูกาล โดยโอเดนเซ่นั้นจะทำศึกนัดกลางสัปดาห์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเดริเซีย ในคืนวันพุธที่ 21 สิงหาคม เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย แฟนๆฟุตบอลชาวไทยสามารถช่วยส่งกำลังใจให้กับเจ้าลูกโซ่ ให้ทำผลงานให้ดี และพาทีมต้นสังกัดโอบีโอเดนเซ่กลับสู่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วมาทางฝั่งของลีกเอเชียกันบ้าง มาเริ่มกันที่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ ตัวรุกของทีมคอนเซซัปโปโร ที่หายเจ็บกลับมามีชื่อในเกมเจลีกอีกครั้งหนึ่ง ในเกมที่ซัปโปโรนั้นเปิดบ้านพบกับซากานโทสุ เกมนี้ในตอนแรกเจ้าเช็คมีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่ว่าในช่วงวอร์มร่างกายยูยะอาซาโนะมาได้รับอาการบาดเจ็บ โอกาสเลยตกเป็นของเจ้าเช็คได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทน และเจ้าเช็คไม่ทำให้โคมิชาผิดหวังในตัวเขา เขามาซันโวประตูขึ้นนำในนาทีที่ 10 และเจ้าเช็คมาจัดแอสซิสต์เปิดบอลให้กับโยชิอากิโคมาอิโหม่งจ่อๆเข้าไปในนาทีที่ 11 ต่อมาในนาทีที่ 16 เจ้าเช็คก็มีส่วนร่วมกับประตูที่ 3 เขาไปโค้ชคอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วกองหลังซากันเคลียร์ไม่ดี มาเข้าทางโคมาอิยิงเข้าไปให้ซัปโปโรนำห่าง 3-0 จากนั้นในครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมผลัดกันยิงประตูอย่างถล่มทลายสาการไล่ตีตื้นขึ้นมา 2 ประตูจากฟุคุดะนาทีที่ 57 และคุโบะนาทีที่ 60 ซัปโปโรยิงหนี5เป็น4-2 จากอาโอกินาทีที่ 70 สงานไล่มาเป็น 4-3 จากสกาอิยะนาทีที่ 77 และซัปโปโรมายิงประตูปิดกล่องนาทีที่ 89 จากจุดโทษของบากาโยโก ในนาทีที่ 90 จบเกมซัปโปโรเอาชนะซากาโตสุไปได้ด้วยสกอร์ 5-3 ซึ่งเจ้าเช็คในเกมนัดนี้นั้นเนื่องจากเจ้าตัวเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาในลงสนามได้ในรอบ 2 เดือนทำให้เจ้าตัวนั้นยังคงมีแมตช์ฟิตที่ยังไม่เพียงพอและเลยถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 64 ของเกมแต่ช่วงเวลาที่เขาอยู่ในสนามนั้นเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการมีส่วนร่วมใน 3 ประตูแรกให้กับทีมโดยการทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ได้คะแนนไปทั้งหมด 8.5 คะแนนคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไปครองโดยสถานการณ์ของซัปโปโรในขณะนี้ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมีเพียงแค่ 19 คะแนนเท่านั้นแต้มตามโซนปลอดภัยอยู่ 10 คะแนนกับโปรแกรมที่ยังเหลืออยู่อีก 11 นัดในฤดูกาลนี้โดยสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของซัปโปโรนั้นจะเป็นเกมเอ็มเพอเรอร์สคัพในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยซัปโปโรจะต้องบุกไปเยือน JF United Chiba ทีมในศึก J League 2 ในวันพุธที่ 21 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เรามาพูดถึงเจ้าเช็คกันแล้วมาพูดถึงพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันบ้างหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยที่ได้โอกาสเดบิวต์ลงสนามในศึกเจลีก2ไปที่เรียบร้อยในเกมที่เรโนฟายามางูจินั้นบุกไปเยือนฟูจิเอดะโดยเกมนี้พี่ตังนั้นได้รับโอกาสลงสนามในช่วงเริ่มครึ่งหลังในนาทีที่ 46 หลังจากที่ทีมนั้นตามหลังถึง3-0 จากเกมที่ขาดลอยทำให้เฮดโค้ชของทีมอย่างเรียวชิงากิตัดสินใจส่งเจ้าเย็นจังได้โอกาสลงไปสัมผัสเกมซึ่งเจ้าตัวสามารถเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองมีส่วนร่วมในการร่วมเล่นในแดนกลางของทีมพร้อมกับได้คะแนนความสามารถในเกมนี้ไปถึง 6.8 คะแนนด้วยกันเรามาลุ้นกันว่าต่อจากนี้พี่ตังจะได้โอกาสได้ลงสนามในเกมนัดถัดไปอีกหรือไม่โดยโปรแกรมนัดถัดไปของทีมเรโนฟ่านั้นจะทำศึกเอ็มเพอเรอร์สคัพในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยจะต้องบุกไปเยือนซางันโทสุในวันพุธที่ 21 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเรามาเอาใจช่วยพี่ตังให้ได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งในนัดนี้กันด้วยนะครับผม จากที่เราพูดถึงนักเตะไทยทางฝั่งญี่ปุ่นกันแล้วเรามาพูดถึงทางฝั่งของประเทศอินโดนีเซียกันบ้างกับทางด้านของเอลิสดอเลาะกองหลังดีกรีทีมชาติไทยที่ยังคงค้าแข้งอยู่กับบาหลียูไนเต็ดอีกหนึ่งซีซั่นโดยเขานั้นได้ลงเล่นในศึกอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกาในนัดที่ 2 ของฤดูกาลในเกมที่บาหลียูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านพบกับเซเมนปาดุงซึ่งเอเลียสยังคงรักษามาตรฐานได้ดีอย่างต่อเนื่องออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 2 นัดติดต่อกันเขาลงเล่นเต็มเกม 90 นาทีแถมมีส่วนร่วมให้กับทีมนั้นพาทีมเก็บคลีนชีทคว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 โดยได้ประตูจากนัมบูนาทีที่ 51 และปลายวัฒน์นาทีที่ 54 ทำให้บาหลียูไนเต็ดนั้นออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บ 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดขึ้นไปอยู่หัวตารางคะแนนของลีกอินโดนีเซียทันทีโดยนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้นจะต้องทำศึกบิ๊กแมตช์บุกไปเยือนบอร์เนียว FC ที่ชนะมา 2 นัดรวดเช่นเดียวกันในวันอังคารที่ 27 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาเรามาเอาใจช่วยให้เอเลียสสามารถรักษาฟอร์มและช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทและได้รับชัยชนะให้ได้กันนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข่งอย่างต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขาเหล่านี้จะมีผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ